ก็ ละครของกรมพระพิพิธภูเบศรนะครับ อันนี้ก็เล่นเรื่องอิเหนาเหมือนกันนะครับ ละครกรมพระพิทักษ์เทเวศนะฮะต้นสกุลกุญชรนะครับ สืบทอดมาก็มีนายนิ่มอิเหนานายเกลื่อนนางเอกนะฮะ ละครกรมพระพิทักษ์เทเวศก็สืบมาถึงละครพระองค์เจ้าสิงหนาถดุรงคฤษนะฮะแล้วก็จะสืบทอดมาถึงละครของ เจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์ในสมัยรัชกาลที่5นะฮะ ละครของกรมหลวงภูว เนตรนรินทร์ฤทธิ์ซึ่งท่านเล่นอย่างละครหลวงแต่มีตัวละครที่เป็นผู้ชาย พระองค์เนี้ยทรงแต่งเรื่องอะไรรู้ไหมฮะทรงแต่งบทพระราชนิพนธ์บทพระนิพนธ์ละครด้วยก็คือเรื่องแก้วหน้าม้า เรื่องสุวรรณหงส์แล้วก็เรื่องนางกุลาหรือเราเรียกว่าเรื่องนางสโนน้อยเรือนงามนี่นะฮะ สมัยรัชกาลที่4ที่เป็นละครที่มีละครผู้ชายนะฮะ กรมหมื่นมเหสวนศิวราชนะครับ ในสมัยรัชกาลที่4นะครับ ในสมัยรัชกาลที่5ก็คือละครของเจ้าพระยาเทเวศวงศ์วิวัฒน์นะครับก็คือหม่อมราชวงศ์หลานกุญชรนะครับรับมรดกละครต่อมาละครคณะนี้ได้ฝึกหัดละครผู้ชายขึ้นมาเล่นเรื่องอิเหนาอีกครั้งหนึ่งกรมพระยาดำรงบอกว่าในสมัยรัชกาลที่5เจ้าพระยาเทเวศได้หัดละครผู้ชายเรื่องอิเหนาฟื้นมาดังครั้งรัชกาลที่3นะฮะดังครั้งรัชกาลที่3แล้วกระบวนละครเรื่องอิเหนาที่ใช้ผู้ชายเล่นเนี่ยก็ หายไป นะก็ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ผู้หญิงเล่นนะฮะเพราะว่าในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็จะไม่มีทั้งละครหลวงแล้วก็มันจะมีละครสมัยใหม่เกิดขึ้นมานะฮะ ถามว่าสมัยรัชกาลที่6มีละครผู้ชายไหมมีนะฮะกรมมหรสพแต่ว่าไม่ได้เล่นอิเหนาแต่เล่นละครซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6อย่างที่เห็นนี่คือเรื่องศกุนตลานะครับ คนเล่นที่เป็นท้าวทุสยันคือ หลวงยงเยี่ยงครูจิ๋วรามนัสนะฮะคนที่เป็นพระกุมารเนี่ยคือนายวงการจนวัฒน์นะฮะแล้วก็คนที่เป็นตัวนางเนี่ยคือ ขุนวาดพิศวงซึ่งเป็นครูผู้ชายนะครับผม นะครับ อ่ะทีนี้ก็ เวลาจะเยินเยอะเกินไปนะฮะก็สรุปแล้วว่าละครในเนี่ยเริ่มต้นนั้นเกิดมาจากละครผู้หญิงจริงนะฮะแต่ว่าการใช้ผู้ชายมาเล่นละครในก็ได้นะครับใช้ผู้ชายมาเล่นละครในก็ได้ นะฮะเราก็จะเรียกว่าละครผู้ชายหรือละครในผู้ชายซึ่งสามารถเล่นได้แต่ต่างกันตรงวิธีการแสดงทีนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่การแสดงละครในเนี่ยนะครับ ของผู้ชายเนี่ย วิธีการชมละครในเนี่ยต่างยังไงละครในนั้นเขาจะดูกระบวนรำกับฟังบทเพลงหรือซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์หรือบทละครนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าละครใน ที่จะเล่นวันนี้นะฮะจะเป็นการแสดงละครในจากเรื่องอิเหนานะครับพร้อมที่จะชมหรือยังครับ พร้อมแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะนำละครในเรื่องอีเหนานะฮะตอนอีเหนาลานางจินตลานะครับซึ่งจะใช้ผู้ชายนะผู้ชายมาฝึกหัดลองซิว่าผู้ชายมาฝึกหัดละครแบบกระบวนละครในเนี่ยจะ สวยงามเหมือนกับละครผู้หญิงหัดหรือไม่นะฮะซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องอีเหนาตอนลานางจินตลานะครับเนื้อเรื่องย่อก็มีอยู่ว่าอีเหนาเนี่ย มั่นหมายกับบุษบาไว้นะฮะตั้งแต่เด็กแต่ครั้งหนึ่งเนี่ยต้องไปช่วยงานศพทางฝ่ายพระอัยกานะฮะคือญาติฝ่ายแม่ตา ทางฝ่ายแม่เนี่ยที่เมืองหมันหยาไปถึงนู่นก็ไปแอบรัก ไปเห็นกับนางจินตลาวาตีนะฮะ ก็ไม่ยอมกลับเมือง ก็อยู่กับจินตลามาแล้วก็ปฏิเสธที่จะแต่งงานกับบุษบาต่อมาท้าวดาหาก็ยกนางบุษบาเนี่ย ให้จรกาไปทางวิยาสกรรมก็ให้พ่อมาขอพ่อก็ไม่ยอมพ่อก็ส่งกองทัพมาจะรบ ส่งสารมาแล้วไม่ยอมยกให้ก็จะรบเกิดเป็นเรื่องของศึกกะหมังกุหนิงเกิดขึ้นนะฮะท้าวกะหมังกุหนิง ท้าวกุเลปันก็เลยส่งสารนะฮะมาให้ตามตัวอีเหนาไปช่วยรบนะครับเรื่องจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วขอเชิญชมละครในเรื่องอีเหนาตอน ลานางจินตลาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ